ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสถานการณ์ไทยและกัมพูชาที่มีการสู้รบกันตอนนี้เนี่ยเออเขาเรียกว่าสภาพกองทัพของกัมพูชาเนี่ยก็เข้าขั้นวิกฤตนะครับหลังจากที่การสู้รบค่อนข้างจะหลายวันแล้วแต่ไทยเราเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้เปรียบอยู่มากนะเพราะว่าก็เข้าคุมพื้นที่ได้แล้วเกือบจะทุกส่วนเหลือเพียงแค่เนินสามห้าศูนย์นะซึ่งเป็นยุทธภูมิปราสาทตาควาย ตรงนี้เนี่ยกัมพูชาเองก็มีความได้เปรียบกว่าเราเยอะและเขาเองก็พยายามที่จะยึดคืนหรือเข้าตีเพื่อจะยึดปราสาทตาควายคืนนะครับเมื่อคืนก็ตอนกลางคืนนะครับก็มีรายงานว่าบุกเข้ามาแล้วก็มีกำลังพลของเราเนี่ยประมาณสองนายที่กำลังจะเร่งตามหานะซึ่งก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับต้องตามหาร่างให้เจอนะเห็นว่าทางกองทัพก็กำลังเร่งทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศในการที่จะหาร่างของพลทหารที่เสียชีวิตทีนี้เนี่ย ความเคลื่อนไหวจากในประเทศเนี่ยก็ว่าหนักแล้ว นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนอกประเทศก็คือนานาประเทศเนี่ยก็มีเหมือนกัน ในกรุงโซลของเกาหลีใต้นะครับวันนี้เนี่ยมีการชุมนุมกันของคนเขมรหรือคนกัมพูชาซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นแรงงานแหละที่ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้บางส่วนนะครับตามข้อมูลเห็นว่าเป็นผีน้อย นะก็มีการรวมตัวการประท้วงกลางกรุงโซลเนี่ยครับเรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ยหยุดการก่อสงคราม อ่าเขาว่าอย่างนั้นนะเนี่ยครับจากคลิปที่คุณเห็นเนี่ยคือกลุ่มแรงงานของกัมพูชาในเกาหลีใต้จัดการชุมนุมประท้วงใจกลางกรุงโซลเรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ยยุติการสู้รบทันทีพร้อมขอให้สหรัฐอเมริกาและองค์การสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์โดยผู้ชุมนุมนะครับมีการอ้างว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มต้น ความขัดแย้งและมีการควบคุมตัวทหารกัมพูชาไว้ไม่ยอมปล่อยตัวกลับประเทศทำให้ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวได้ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับมันมีความเคลื่อนไหว อย่างมีนัยสำคัญในกรุงโซลเกาหลีใต้ถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ย ในกรุงโซลเนี่ย เคยมีเหตุการณ์นะครับที่มีกลุ่มคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนี่ยนับสิบคนที่มีการรุมทำร้ายร่างกายคนไทยนะที่บริเวณหน้าร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้นะครับจนสถานทูตณกรุงโซลเนี่ยต้องแจ้งเตือนนะครับให้หลีกเลี่ยงชุมชนที่มีชาวกัมพูชาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากเพื่อความปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีการเคลื่อนไหวนะโดยใช้ประเทศอื่นเนี่ย เป็นแกนกลางสำคัญนะก็ไปอาศัยประเทศเขาอยู่ก็ยังจะไปปั่นป่วนสร้างสถานการณ์อีกนะครับเนี่ยครับส่วนความคืบหน้าวันนี้อย่างที่ผมบอกว่ากลับมาที่สมรภูมิไทยกัมพูชาเนินสามห้าศูนย์นี่เป็นสมรภูมิสำคัญและสมรภูมิสุดท้ายที่เราต้องเอาให้หลาบนะครับคือจะต้องเอาให้อยู่หมัด แน่นอนครับการสูญเสียมันก็มีมากนะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาในการแถลงข่าวของศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับพลเรือตรีสุรสันต์โฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะครับว่ากัมพูชายังถล่มเนินสามห้าศูนย์บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ทำให้มีกำลังพลเสียชีวิตสองนายครับแต่ยังสามารถปกป้องพื้นที่ มีการปฏิบัติการที่มีนัยสำคัญ พันเอกฤทธชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกบอกเพิ่มเติมนะครับถึงความยากในการสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงปราสาทตาควายว่า ด้วยสภาพพื้นที่การรบมีความยากลำบากเนื่องจากมีพื้นที่สูงเนินสามห้าศูนย์ที่ทหารกัมพูชายึดเอาไว้ก่อนหน้านี้ และทำเป็นที่มั่นที่แข็งแรง การที่ทหารไทยจะยึดเป็นยึดปราสาทตาควายได้เนี่ยเนินสามห้าศูนย์เป็นจุดจุดยุทธภูมิสำคัญ ตอนนี้ในบริเวณดังกล่าวมีการสู้รบอย่างหนักครับเป็นพื้นที่ช่วงชิงอยู่ในระหว่างการปฏิบัติการส่งผลให้ทหารสละชีพสองนายตามที่เป็นข่าวออกไป ส่วนการนำร่างทหารสละชีพออกจากพื้นที่เนี่ยนะครับกองทัพภาคที่สองกำลังตรวจสอบต้องเรียนว่าด้วยความยากลำบากสถานการณ์การรบในบริเวณนั้นเนี่ยมันยังไม่จบกำลังเข้มข้นพร้อมปฏิเสธกรณีทหารไทยถูกจับกุมว่าไม่มีการได้รับรายงานเข้ามา เช่นเดียวกันครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ชี้แจงถึงกรณีที่มีการโพสต์ผ่านสื่อโซเชียล ว่า ฝั่งเขมรเนี่ยมีการแชร์คลิปทหารเขมรแย่งเอาอาวุธปืนจากร่างทหารไทยที่ปราสาทตาควาย กรณีการเข้าตีเพื่อควบคุมที่หมายเนินสามห้าศูนย์ฝ่ายไทยเข้าตีเพื่อกดดันแต่โดนต่อต้านอย่างหนักเมื่อถอนตัวพบกำลังพลหายไปสองคนด้วยสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยนะครับเนื่องจากสภาพการมองเห็นจำกัดประกอบกับอุปสรรคจากสภาพภูมิประเทศทุ่นระเบิดและการยิงต้านทานทำให้ยังไม่เหมาะต่อการค้นหาเร่งด่วนในขณะนั้นจึงกลับลงมาทำแผนเพื่อจะเข้ากู้ร่างอีกครั้ง นี่ครับแล้วก็ยืนยันว่าจะมีการระดมการค้นหาทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศในการนำร่างกำลังพลกลับมาให้ได้ลองฟังบางช่วงของการแถลงข่าวครับ
ในเรื่องของประเด็นปราสาทตาควายในเรื่องแรกของความยาก ของพื้นที่การรบตรงนั้นต้องเรียนว่ายากลำบากมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่ การปฏิบัติการในการที่เรียกว่าสถาปนาพื้นที่ที่เป็นเขตไทยคืนในช่วง การรบในช่วงนี้เท่านั้น ในช่วงห้าวันที่ผ่านมาปลายเดือนกรกฎาคมก็มีความยากเช่นเดียวกันนะครับทำไมถึงยากนะครับบริเวณปราสาทตาควายนั้นเนี่ยโดยรอบเป็นพื้นที่สูงนะครับที่เราทราบกันดีที่มีเนินสามห้าศูนย์อยู่นะครับพื้นที่สูงตัวนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ ต้องเรียนให้ทราบว่าทหารกัมพูชาได้เข้ามายึดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นที่มั่นแข็งแรง การที่เราจะยึดปราสาทตาควายได้นั้นเนินสามห้าศูนย์เป็นจุดยุทธภูมิสำคัญนะครับ ตอนนี้ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีการเรียกว่าสู้รบกันอย่างหนักเป็นพื้นที่ช่วงชิง อยู่ในระหว่างการปฏิบัติการนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทหารของเราเนี่ยได้สละชีพตรงนั้นเมื่อคืนนี้นะครับสองนายตามที่เป็นข่าวครับ ในส่วนประเด็นคำถามย่อยในเรื่องของ ร่างผู้เสียชีวิตถูกไหมครับก็ตอนนี้เนี่ย ทางกองทัพภาคที่สองกำลังตรวจสอบอยู่นะครับแต่ต้องเรียนว่าด้วยความยากลำบากนะครับสถานการณ์การรบในบริเวณนั้นเนี่ยยังยังไม่จบ นะครับเรียกว่ากำลังเข้มข้นเลยนะครับ ไม่ทราบว่าพอดีคำถามยาวครบไหมครับ
อ่าแล้วก็เอ่อถูกจับเป็นเชลยศึกนะฮะอันนี้เป็น fake news หรือว่าไงฮะ
จับเป็นเชลยศึกยังไม่ได้รับแจ้งนะครับอันนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าถูกจับเป็นเชลยนะครับได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตครับ
ครับ ขอบคุณครับ จะอีกอ่ะให้เพราะว่ารู้สึกผู้สื่อข่าววันนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับในสตูดิโอขออีกหนึ่งคำถามครับ
ขออนุญาตเพิ่มนิดนึงนะคะ จะสอบถามว่าการสู้รบในครั้งนี้ค่ะจะยืดเยื้อไป นานเท่าไหร่แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้มันมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านคำว่าสิ้นสภาพเขมรที่สิ้นสภาพความหมายของกองทัพหมายถึงอะไรคะ
ก็เรื่องของความยืดเยื้อนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่เราทำทั้งหมดเนี่ยคือการป้องกันตนเองเป็นพื้นฐานนะครับจากการโจมตีเข้ามานะครับเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะ รุกเข้าไปหรือจะไปยึดดินแดนอะไรไม่ใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการยืดเยื้อเนี่ยถ้า ทางกัมพูชายังมีการโจมตีเข้ามาอยู่เราต้องป้องกันตนเองนะครับเขาโจมตีมาเราต้องป้องกันตนเองการป้องกันตนเองนั้นเนี่ยก็ต้อง เรียนว่ามีทั้งหลายรูปแบบนะครับในส่วนของพื้นที่ที่เราต้องยึดพื้นที่คืนซึ่งเป็นพื้นที่ไทยนะครับไม่ใช่ไปรุกรานดินแดนเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยหลายๆจุดทำให้ฝ่ายกัมพูชาได้เปรียบในการเข้ามาโจมตีไม่เพียงแต่ทหารนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตประชาชนพลเรือนก็มีได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายังโจมตีเข้ามาอยู่เราต้องป้องกันตนเองครับ
ครับ
ในส่วนของขีปนาวุธที่ยึดได้อะค่ะหลังจากนี้จะมีการนำไปวิจัยต่อใช่ไหมคะแล้วการที่เราจะนำไปวิจัยต่อจะต้องมีการพูดคุยกับทางจีนด้วยไหมคะเพราะว่าเป็นอาวุธที่ซื้อมาจากจีน
เรื่องนี้ได้ชี้แจงไปหลายรอบแล้วนะครับสิ่งที่เรายึดได้เราก็นำมาใช้ประโยชน์ในส่วนของเรานะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ ผมเชื่อว่า เราต้องทำให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ
ครับเรื่องของกระบวนการไอ้เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีกระบวนการมีขั้นตอนในเรื่องของการดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับสถานการณ์ก็ยังคงต้องส่งกำลังใจนะครับจริงๆแล้วเมื่อวานนี้มันก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่หลายคนคงจำได้คืออนุสาวรีย์ตาอมนะอยู่บริเวณช่องอานม้าเนี่ยที่จะเป็นรูปคนถือหอกขี่ม้าถือหอกแล้วพุ่งมาทางประเทศไทยนะที่ตระกูลฮุนอย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยเขา เอาบูชานะเล่นของสายมูอะไรอย่างนั้นอ่ะปรากฏว่าเหลือแต่ซากนะครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ย ทหารไทยเรายึดช่องอานม้าได้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการพังอนุสาวรีย์ตาอมเนี่ยทิ้งเหลือแต่ซากปรักหักพังตามคลิปที่ทหารไทยยืนร้องเพลงชาติก็จะเห็นว่า มันมีซาก ของอนุสาวรีย์ตาอมเนี่ยอยู่ตามคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ย เออในส่วนของคลิปอีกคลิปหนึ่งคือคลิปบ่อนคาสิโนนะที่ตรงนี้เนี่ย ตามข้อมูลเนี่ยพบว่ามันเป็นสถานที่สำคัญมากเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งหัวใจของฮุนเซนก็ว่าได้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เละเป็นจุนครับเพราะ โดนทหารไทยโดนกองทัพไทยถล่มเนี่ยครับจริงๆนี้ตึกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ่อนคาสิโนอยู่ใกล้ๆกับด่านโอซเมต สภาพเนี่ยครับเสียหายย่อยยับอย่างหนักนะครับหลังกองกำลังฝ่ายไทยเนี่ยเปิดปฏิบัติการทางทหารเชิงรุกก่อนพระอาทิตย์จะตกดินมุ่งโจมตีเป้าหมายสำคัญในพื้นที่ยุทธศาสตร์ชายแดนจังหวัดอุดรมีชัย อาคารโรงแรมและบ่อนคาสิโนนี้เนี่ยเป็นทรัพย์สินของออกยาลืมเฮงนักธุรกิจรายใหญ่ของกัมพูชาถูกแรงปะทะอย่างรุนแรงเกิดเพลิงไหม้และกลุ่มควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นจากตัวอาคารสะท้อนผลกระทบโดยตรงจากการปฏิบัติการทางทหารในระลอกนี้ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำการยกระดับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนโดยโครงสร้างและผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายตรงข้ามเริ่มได้รับผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม ลิมเฮงนี่เป็นกระเป๋าตังกระเป๋าถุงกระเป๋าเงินของฮุนเซนเขาเนี่ยกองทัพไทยเราไม่ยิงบ้านเรือนประชาชนเราไม่ยิงประชาชนครับ เรายิงเฉพาะจุดที่มันเป็น แหล่งสแกมเมอร์แหล่งสีเทาเพราะไม่มีโอกาสไหนจะดีเท่าไปกว่าโอกาสนี้ในการทำความสะอาดกัมพูชา ซึ่งฝังรากลึกกัดกินอยู่ที่ขอบชายแดนบ้านเรามาอย่างยาวนานนะครับ นอกจากนี้เอง เออในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำเนี่ยนะครับว่าสามข้อหลักๆก็คือข้อเสนอที่จะให้ไทยหยุดยิงเนี่ยหลังจากนานาประเทศเนี่ยเรียกร้อง มาเยอะนะแล้วก็ยืนยันว่าข้อเรียกร้องทั้งสามข้อนี้ไม่เกี่ยวกับการประชุม กระทรวงการต่างประเทศหรือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอาเซียน อ่านี่ครับโดยสามข้อเนี่ยนะครับในส่วนของนาง มารตีนริตาอันดาโมเนี่ยเป็นรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่า สามประเด็นหลักๆที่ไทยต้องการคือหนึ่งกัมพูชาต้องเป็นฝ่ายประกาศหยุดยิง ในฐานะที่กัมพูชาเป็นฝ่ายรุกราน สอง คือการหยุดยิงจะต้องเกิดขึ้นจริงและต้องต่อเนื่องต้องไม่ยิงซ้ำ สาม คือขอเห็นความจริงใจของกัมพูชาในการให้ความร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันซึ่งในประเด็นนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศได้พยายามผลักดันมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดครั้งแรก และย้ำว่าสามจุดยืนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการประชุมอาเซียนในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ แต่จะเป็นคำตอบของฝ่ายไทยหากประเทศสมาชิกสอบถามหลังสหรัฐจีนมาเลเซียเนี่ยต้องการให้หยุดยิงและย้ำชัดเจนว่าเราเนี่ยไม่ใช่ผู้รุกรานแต่กัมพูชาเป็นฝ่ายรุกราน ก็จะต้องเป็นผู้ที่ประกาศ นะนี่ครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของ ผู้พันเบิร์ดหรือเสเบิร์ดอ่า พลตรีวันชนะสวัสดีเนี่ยทีมโฆษกของทางกองทัพไทยเขาเนี่ย ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะครับย้ำถึงสองเขาเรียกว่าอะไรสองเออสองการตัดสินใจสองเออสองลักษณะ นะการสิ้นสภาพของกัมพูชาเนี่ยมีอยู่สองลักษณะ ที่จะออกได้นะผลสุดท้ายนะครับมีอยู่สองลักษณะก็คือ ฮุนเซนล้ำเส้นขีดจำกัดด้านความมั่นคงของไทยหนึ่งคือปัจจุบันเนี่ยไทยกำลังสร้างสภาวะแวดล้อมให้ได้เปรียบสูงสุดสำหรับการเจรจาแต่ยังไม่ถึงเวลาสองคือถามว่าเราต้องการเจรจาไหมและรู้ไหมว่าตอนจบต้องเจรจาตอบได้ว่าเรารู้และเราต้องการแต่ไม่ใช่ตอนนี้สามวันนี้เราป้องกันประชาชนของเราและของโลกจากอาชญากรรมข้ามชาติทั้งสแกมเมอร์และค้ามนุษย์ สี่เราป้องกันประชาชนที่ใช้แนวชายแดนทำมาหากินด้วยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากสนามทุ่นระเบิดของกัมพูชาที่วางใหม่และของเดิมที่ไม่ยอมเก็บกู้ ห้าการสิ้นสภาพของกัมพูชามีสองลักษณะคือหนึ่งด้านกำลังทหารรวมทั้งพลังอำนาจแห่งชาติด้านอื่น และสองคือการตัดสินใจของผู้นำให้เป็นภัยคุกคามระดับต่ำที่ยอมรับได้วงเล็บไม่คิดจะรุกราน หกคือทุกประเทศมีขีดจำกัดด้านความมั่นคงแตกต่างกันเช่นประเทศจีนเมื่อพูดถึงไต้หวันนั่นคือขีดจำกัดของจีนทันทีเจ็ดจากสถานการณ์ครั้งนี้ทำให้ขีดจำกัดด้านความมั่นคงของไทยที่มีต่อกัมพูชาลดระดับลงจุดเดือดต่ำลงโดยเฉพาะกับผู้นำที่เจ้าเล่ห์นี่คือที่เสเบิร์ตโพสต์นะครับแล้วจริงๆเนี่ย อีกหนึ่งประเด็นก็คือมันคือเรื่องของสายลงสายลับอะไรที่ยังมีมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวต้องตามต่อนะครับโดยเฉพาะการส่งกำลังใจให้กับรั้วของชาติทหารที่อยู่ที่เนินสามห้าศูนย์ในการพิชิตจุดนั้นให้ได้ ชัยชนะกำลังจะมาถึงครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ